ขอบคุณร้าน CJR เมกะพลาซ่าชั้น ห้า ผู้สนับสนุนเพจเราช่องเราอย่างเป็นทางการครับ สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ Vanguard Fight Thailand by TRAP Channel ผมในคลิป battle วันนี้เป็นการ battle ระหว่าง Genesis นะครับผมเป็นสายอ่า Yggdrasil เนาะนะครับที่มีนี่มี stride มาแล้วด้วยนะครับนะนะครับนะโชว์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  stride น้องดูหน่อยโอเค Doom Brace นะครับกับ
อ่า
Royal Paladin นะครับเป็นสาย Ezzell นะครับผมนะ
เท้าความตอนที่ได้สไตล์นี้มาไหมครับ อ่า พอดีแอคทีมนีไปเห็นเด็กเขาซื้อบัดดี้ครับผมเลยไปตบเข้ามา
นั่นเยอะไป
บอกน้องจะเอาไม่เอา
มันไม่ใช่เรื่องจริง <laughs> โอเคมาเริ่มกันเลยดีกว่า
ทำไมรีบแก้ตัวงั้นน่ะ
หมดความศรัทธาช่องเราจะหมด <laughs> ไม่เปลี่ยนแล้วกันเล่นได้อยู่
โอ้ยเป็นหนึ่งเป็นหนึ่งเป็นหนึ่ง
เปลี่ยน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 นะเปลี่ยนหนึ่ง
เล่นได้อยู่ดีคืออะไร เจ็ดสามเจ็ดสามห้าใบฮะ
เกียร์สามแปดใบเลย เปลี่ยนหนึ่งดีกว่า ชุบโอเคได้อยู่ มา ยิงชุบชุบเริ่มก่อนเขา turn จัว ไรครับผมจบ turn
อ่ะได้
อือหือ
สิบสอง
เข้าเลย ไม่มีอะไรเข้า turn จัว ride ข้อ เก้าพัน van สิบสี่ van
โนกาครับ
เช็คคิ
เอาไว้
อ่าฮะ จบ turn
อ๋อ
นอนนอนเต็มเลย
เจ็ดพันเนี่ยมันทำอะไรเนี่ย
van ตี van จะบวกเก้าเป็นบวกสองพันเป็นเก้าพันเหมือน Shadow เมื่อก่อนอ่ะ
อ๋อ ห้าสิบ
อ่าตายตายตาย
สิบสี่แวนก่อน
ได้หนึ่ง
เช็ค
ฮิวฮิวได้เข้า
พาว
แดมพลัง van ฮิวฮิวได้เหมือนกัน
ผ่านแล้ว
ตีไม่เข้า แฟนดอ ไลท์ เรียงบูทได้อ่าตีแวนเลยสิบหก
เช็คก่อนมันจ่ายค่าคอร์สยังไงเนี่ย
นะเริ่มเล็งเริ่มมีการเพ่งเล็ง
สองได้ครับ
สองได้เช็คไม่มีอะไรเช็ค ไม่มีอะไรจบ turn อือฮึ
สไตล์
อือฮึโซสามโซมันพอเหรอวะไม่พอมีสองใบ
เฮ้ยอ๋อ
เฮ้ยอ่าพอด้วย
อ๋อ แอคทีฟโถพี่ พี่ก็คิดไว้ให้มันยุ่งยาก
นะครับนะ active มันหนึ่ง สอง สาม มันบอกว่าถ้ามันจมมา active สั่งใช้ soul blast สาม แล้วมันจะมันจะมันจะมอบห้าพันให้สองตัว
อืม
แล้วก็ถ้าใน soul มันเหลือต่ำกว่าสองใบหรือต่ำกว่าสามารถ soul charge จาก deck กลับเข้าไปสาม
อืม
ไว้เปลี่ยนอ่ะไว้เปลี่ยนไว้เปลี่ยนอ่าอะไรนะเปลี่ยนเปลี่ยนโซ อ่ะ
เปลี่ยนโซ่
เป็น active นะสั่งใช้นะ
ใช่แล้ว คิดอยู่โออะไรออกดี
โซลอน และถ้าอ่าต้องบอก trick อีก trick นึงคือถ้าถอดออกมาแล้วเป็นติดเลกาเลียไอ้พวกนอนพวกอะไรพวกเนี้ยมันก็ติดห้าพันเหมือนกันนะ
ใช่แล้ว
เพราะว่ามันได้ชื่อสองชื่อมันติดฐานอยู่ โอเคมีตัวอะไรเปล่าไม่มีเนาะเป็น trigger กับใบอีกเนาะ
ใช่ครับ
โอเค ห้าพันไหน ห้าพันได้ตัวไหนมั่งเลือกได้สองตัว
แล้วมันต้องชาร์จเข้าไปเลยปะเนี่ย
ชาร์จเลยชาร์จเลยบังคับชาร์จเลย
โอเค ห้าพันห้าพัน
อ่าฮะ
อ๋อ
ไม่ไม่ไม่ชาร์จก่อนชาร์จก่อน
เออชาร์จก่อนไป
สามใบ
ไม่เป็นไรหรอกมันก็ความอยู่ดี
มีอะไรมั่ง โอเค
สามบึ้มเลยสี่
อืมความหนึ่งบวกห้าพันให้ van ด้วยเพราะ van ยังติดเลกาเลียอยู่นะ
สิบเจ็ด
เจ็ด ให้หมื่นให้หมื่น เข้าเลยเข้าเลย
เปิดเช็คที่แวนพลังข้าง
อ่าฮะ
เช็คเช็ค
ไม่มีอะไร อ่าสองแดบเนาะ
ใช่แล้ว
โอเคไปทั้งคู่เลยเว้ยล่างกู ครับโซสามตัวหนึ่ง
ตีวัน
วันนี้เท่าไหร่
สองหมื่นหนึ่งเอ้ยไม่ใช่ ได้มาหนึ่งทิก
อ่ะฮะ
สองหกแวน
สองหกแหวนพีจีไปแล้วกัน
ผ่านแล้ว
สแตนครับผมดอ อ่าไตครับ ข้อ ข้อ skill skill เขียบไปเปลี่ยนตัว อ่ะตัด สิบสอง van ตี van บวกสามพันจอนเจนเบรกหนึ่ง
เสร็จไอ้จ่ายห้าพัน
สองหก
เสร็จเสร็จผ่านเลย สองหก
ได้
เพอร์เฟกต์การ์ด
พี จี เช็ค คีพลัง ฮิวอยู่ได้พลัง ไม่มีอะไร อันนี้อ่าสองหมื่นหกเท่ากันตีความหนึ่ง อ่าเปิดโอเค
ปล่อยนะปล่อย สองพันหก
เมื่อกี้ได้ทิกปะ ไม่ได้เนาะ อ่ะคอยตัวหนึ่ง เฮ้ย ไม่ได้การแล้ว ตีเข้า จบเดี๋ยวมัน break ride จบเลยนะ เราอะจบเลยเนี่ย จบเทิร์นครับ
อะไร สไตล์
อืม รุมเบลส
ดี
โซไหมพอ
สไตล์ก็เป็นรูมรูมเลตีโซไม่ เก็บเข้าไปเลย นี่แหละ
อืม
ถึงสุดแล้ว ไม่ใช่นี้
คู่ ยังจะเก็บอีก ไว้ไตใช่ไหม
อืม
ไว้ไตไว้ไต
บวกสองหมื่นแวนอะ
สองหมื่น อ่ะฮะ ตีไม่กัดกด skill นั้นกูก็ไม่กัด
ตีแวน
ไม่กัด
เธอเช็คเช็คข้างเช็คเธอเช็คไม่มีอะไร
ตีเท่าไหร่กูก็ไม่กัด
ตีแวน
หมื่นหก
ใช่แล้ว
โอ้เอาไปหมื่นหนึ่ง
ผ่านแล้วผ่านแล้ว
เฮ้ยหมื่นหกอ๋อแป๊บนึงนะ
อืม
เอาคู่นี้ไปแล้วกันอ่ะ
อ่า ผ่านแล้วผ่านแล้ว
ดีป่าวะไม่ดีแป๊บนึงคิดก่อนคำนวณก่อนอ่ะหมื่นธรรมดานี่แหละ
ผ่านแล้วผ่านแล้ว
แต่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 เดี๋ยว เจียน หนึ่ง สอง สามสี่อ่ะ อันเฟดอันเฟด ดูมเบสดูมเบสใช้ครั้งเดียวใช้ครั้งเดียวพอใช้หลายครั้งไม่ดีสุขภาพ
ใช่แล้ว
สิบสองแวน
สองนั่นเหรอ
อันนี้อ่าสองหนึ่ง สองเจ็ด
ทิ้ง
อ่ะฮะเปิดเลย ของใช้ทั้งนั้นเลยวะ
มิด
เห็นแล้วเสียดายแทน
เออ
เช็ค
น้ำตาจะไหล
หนึ่งไม่มีอะไรเช็คสองไม่มีอะไรเฮ้ยระดับนี้แล้วจบเทิร์น
เออ
<laughs> เดี๋ยวมันเบรกไล่เอา สไตล์เปล่า สไตล์ด้วยชาร์จก่อน
จะเพิ่งจะบอกให้ผมเบรกไลท์ดิผมมีโซถึงสามป่าวะ
เฮ้ยเราเสียวไว้ก่อนไง
<laughs> ไอไอเฮ้ยคำเมื่อกี้คืออะไร
เฮ้ยเราต้องเบรกเสียวไว้ก่อนเฮ้ย
โอ้โห ไม่เจ้าเว้ยมันใช้หมดเลยชีวิต
เอาเก็บสักอย่างเอาสามใบ
เออนะพอละ สิบเจ็ดวันกาด
เจ็ดวันกา อืม อืม สองได้ โนว่าเบรกไลท์ตัวนี้เลยนะ สิบสี่
สี่ข้าง
สิบสี่ตีข้างต้องให้หมื่นเหมือนกัน ให้ให้ให้
ผ่านแล้ว
ตาม ต่อ สกิล โทสองครับ
อืม
เสิร์ช หนึ่ง สอง เกรดศูนย์อีกตัวหนึ่ง สาม
อืม
ไม่ดิ ตัวตรงนี้เหรอ ถูกแล้วต้องตรงนี้ เอ่อ โซวันนี้วันนี้บวกไปสามพันด้วยนะพุ่งออกมาเป็น
อืม
สาม หมื่นสามดึงตีถึงสองออกมาสองหมื่น อ่ะโอเคชี้ให้หลังอีกทีหนึ่ง
อืม
บวกไปสามพันเท่าไหร่เป็นหมื่นสามนะ
อืม
หมื่นหนึ่งวัน เสียสามสองตัว
ห้า
สองหมื่นเก้า
โลกา
ชี้พลัง
อืม
ชี้ <laughs> ตายเฉยเลย
เอาแวนฮิว
หิวว่ะหิวว่ะ หิวว่ะหิวว่ะเรื่องว่ะเรื่องว่ะ
ไม่ได้ เอาแวน
อ่าเป็นสองหมื่นหนึ่ง
อ่า
โอเค ไอ้ข้างนี้จะตีไม่เข้า
อืม
ก็เป็นพลังครั้งนี้หมดอ่ะนี่ตีเฉยๆหมื่นหก ตีคว่ำ ไม่เป็นไรคว่ำเอาเซิร์ช
ทั้งหมด
อันนี้ออกมาเป็นหมื่นสอง
อืม
หมื่นสองเป็นสองหมื่นสองสองหมื่นสองบวกอีกสามพันสองหมื่นห้า สองหมื่นห้าสามหมื่นห้าแวน สองหมื่นห้า
สองหมื่นห้านะ
อืม
พีจีว่ะ
อือฮึจบจบจบ
จบ
เอาวะยังไม่ตายด้วย
กดเลย เดี๋ยวไซส์
มีโนวาด้วยวะ
บวกหมื่นห้าก่อน
อ่าฮะจั่วสอง
มีเคาน์เตอร์ไหมเนี่ย
อ่าโทษด้วยฮะ ที่มันยิงกันอะนะปัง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 อะนะ
อืมเคาน์เตอร์
หนักเลย อ่ะไปบวกไปสามครั้งก่อนนะครั้งละห้าพัน แป๊บนึงครับ
บวกห้าแล้ว ขอสองเม็ด
อ่ะ ไม่ตอนนี้อ้าวนี่ไงตอนนี้ก่อน
ก็เม็ดเม็ดหนึ่งเท่ากับห้าพันใช่ไหม
ไม่ใช่ก็ต่อต่อลูกหนึ่งต่อจุดหนึ่งก็ห้าพันไง
อ๋อโอเคแล้วก็เบรกไลท์
ก็ง่ายๆจะจำง่ายๆอ่ะวางไว้ก่อนอีกลูกหนึ่ง
อ่ะต่อ โดนโดน โดนกองเล่น
จะบวกไปอีกคอร์สไลท์นะ
อืม
เอาละครับเรามาดูความศักดิ์สิทธิ์ของมิโนวาว่าจะศักดิ์สิทธิ์จริงหรือไม่จริง
ขอบคุณ
ทับด้วยทับด้วยขอละ
ครับด้วย
โอเค
ผมก็ตี
เก็บอีกสาม
แค่นี้แหละพอแล้ว
อืม
ติดข้าง
เท่าไหร่
สิบ สามเอ้ยเดี๋ยวผมลืมลืมใช้ skill ยกลูกหนึ่งใบก่อน
สิบสิบสามสิบสาม อ่าอ่า
เออ
นี่ใบเดียวเอาบวกอีกห้าพันอ่ะสี่ครั้งอ่ะ
สี่ครั้งสี่ครั้ง อ่ะตีข้างตีข้างข้างนี้ข้างนี้
ตาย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 
เฮ้ยจังหวะนี้แวนแล้ว
อุ้ยเท่าไหร่ บวกสองหมื่น
เฮ้ยเฮ้ย เดี๋ยวก่อน สองหมื่นสามบวกสองหมื่นสี่หมื่นสาม
เอ่อสี่หมื่นสามบวกห้าพันสี่หมื่นแปด
ไม่ไม่บูทบูทที่ไหนนะ
เอาไม่ยังไม่บูท ได้สแตนนี่กรี๊ดเลยนะ
เออ
อ่าสี่หมื่นสาม
แฟนก็โยนให้ข้าง
อันนี้สี่หมื่นหนึ่ง สองได้
ห้าหมื่นหนึ่งสองได้ ระยะ
ตัวไหน
เอา <laughs> จัว
อ่าโอเค
ความหนึ่ง
อือหือ
ถึงสาม
อือหือ โทรสาม
โซสามเองแหละ
เออ เตรียมไว้ต้องเยอะ
เออ
จะบวกอีกจะบวกอีกอ่าเป็นเจ็ดครั้งทั้งหมดหรือหกอ่า
อ่า
เจ็ด จะบวกอีกมันจะบวกอีกห้าพันอีกครั้งหนึ่งจากเบ็ดหะเบ็ด skill มันเป็นแปด
อืมตีแวน
เท่าไหร่
สองหมื่นสามสองแปดสองแปดแปดห้าสี่สิบสี่สิบ
หกแปด
หกแปดแวน
หกแปดแล้วทิกเมื่อกี้ให้ใครไป
คิดให้เนี่ย
โอเคเข้าเลย
ข่าวข้าง
ตัวหนึ่งเด็กเอา
เออคิดดูกัน
ดามเช็ค
ตีแวน
เท่าไหร่
สองหก
สองหก โอกาสโอกาสไม่ตาย แตนดอก
ไม่ติดแล้วกูเตรียมมาทำไมต้องเยอะเลย
ไม่ได้แล้วช็อตนี้เหรอสไตร์ มือเหลือ
หนึ่งสองสามสี่ห้า
ห้าใบ
โอ้ย
แวนหวดสกิลเขาหนึ่ง เปิด จะเป็นบวกหมื่นเป็นสองหมื่นสามหมื่นหก เอ็นคอร์สนะอย่าลืม
โอเค
อืม
แป๊บนึงนะ
อืม
ข้างนั้นเท่าไหร่สิบเก้า
ข้างนี้ข้างที่สิบเก้าข้างนี้สิบเจ็ด
อืม มันวัดไม่ได้แล้วไง
แรงไง ตีตุบสามได้อีก
ถ้าไม่ได้ทิกเลยสวนกลับตายเลยนะ
จีเนาะ เช็ค คีเผา
ว่า
คีเผา ข้างละหนึ่งหนึ่ง สองสองแวนสองคี
สองหมื่น
ตีแวนบวกสามพัน
ทางมีความหมื่นห้อ
ใช่ขอบ
ตายแล้วตายแล้ว
ข้างละหมื่นเอ่อข้าง
ฮิวหมด
โอเคก็จบแล้วครับการต่อสู้ระหว่างเอ่อ Genesis สาย Yggdrasil หรือมิโนวาวะ
ไม่รู้ว่า
<laughs> ใส่ใส่ไว้ใบเดียวโอเคนะครับผมก็กับโกลินสายเอเซลนะบอกแล้วโกลินสายเอเซลไม่โง่ขึ้นเยอะเลยเล่นเล่นง่ายขึ้นเยอะด้วย นะครับก็ลองใครมีก็ลองจัดดูนะครับนะก็ สนุกครับอันนี้ถือว่าเป็นเล่นเล่นภาคจีเนาะ
อืม
เทคนิคมันจะ combo ได้สูงขึ้นนะครับผมนะก็ขอบคุณมากที่ติดตามเหมือนเดิมนะครับถ้าชอบกดไลค์ติดตามกด subscribe นะจ๊ะแล้วก็ฝากเพจเราช่องเรา Vanguard Fight Thailand และ TRAP Channel จะมีคลิป battle อย่างนี้ให้ดูแน่นอนสุดท้ายนี้ขอบคุณร้าน CJR เมกะบาซ่าชั้นห้าผู้หนุนเพจเราช่องเราเป็นทางการวันนี้ไปแล้วผมเจอใหม่ในคลิปต่อไปผมสวัสดีครับ